เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะ อยู่ผม LENTHAMAI กับ Anime Genesis เกมแนว tower defense ที่เพิ่งเปิดใหม่ เมื่อตอนหกโมงที่ผ่านมานะครับนะ เป็นของคนไทยด้วย บอกเลยเราลองเล่นกันว่าจะเฟี้ยวขนาดไหน ก็เหมือนจะเป็นอ่าคนสร้างเดียวกับอนิเมะแฟนตาซีเนอะใครไม่รู้จักเดี๋ยวผมขึ้นรูปทางด้านขวาไปให้แล้วกันนะอ่าเกมนี้เองนะครับนะ เราจะมารีวิวเกมนี้กันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกฮะ ระบบหน้าคล้ายๆอนิเมะแอมเจอร์แต่ไม่ลายสวยนะฮะมี Battle Pass เนอะ มี item มีมี item เต็มเลย relic แคปซูล portal key play เล่นเกม summon มี summon มี area มี quest นะฮะ มีสมุดทุกอย่าง ซึ่งขั้นแรกเลยเราใส่โค้ดก่อน ซึ่งโค้ดอยู่ด้านนี้ฮะ อันนี้เหมือนในโทรศัพท์ไม่วิ่งนะ นี่ ซึ่งผมไปหาโค้ดมาแล้วทุกคน นี่เลยโค้ดตามนี้ นี่ เอา เฮ้ย มัน มันพิมพ์ยากนะผมขออนุญาตก๊อปนะ ไอ้ แต่แจกเหมือนจะไม่เยอะมากนะทุกคนนะ แบบ แจกพอประมาณนะ ไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้นนะ เรียบร้อยห้าร้อย gem reload token นี่ยังยังแล้วกันนะ ผมค่อยใส่ทีหลัง คัดลอก ใส่ฮะ ก็โค้ดตามนี้เลยทุกคนนะ สามารถใส่ได้นะ นี่ Anime Genesis ก็น่าจะพันประมาณพันหนึ่งปะเก้าร้อยโอเคพันหนึ่ง เปิดเกมมานะครับเขาให้เรามาห้าสิบเพชรเนาะ อันนี้อีกโค้ดหนึ่ง What ทำไมอ่ะ โอเคปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ใส่ไป ปึ๊บ ประมาณนี้ทุกคน สวยเลยทุกคนสามารถดูได้เลยนะ เอาล่ะ เราจะไปสุ่มกันเลยดีกว่าทุกคน แล้วก็บอยอ่า summon ตอนนี้มีซาสึเกะ มีเราสามารถดูได้ไหมว่ามันมี shiny secret ต้องเลเวลสิบเท่านั้นถึงจะเปิดได้ โอเค อ่า อุ้ย ตัวเยอะทุกคน มีชาชัยอินด้วย อาคาอินุ อิกิต นารูโตะ โบรี่ โบรี่น่าจะเก่ง ดูจากรายละเอียดที่ผ่านมา โอ้ เอฟเฟกต์ อืม แล แล หรือเปล่า เขามันไม่บอกว่ามันเป็นตัว อ๋อ นี่ไง แล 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 โอ้โห พี่เกลือเกิน อีกรอบไป เฮ้ย โอเคฮะทุกคนน่าได้ epic epic เลยตัวแรก นักสื่อนะเมื่อกี้ อ่า งั้นเดี๋ยวผมคงต้องไป reload ticket ก่อนละมั้ง เนอะ ไป เฮ้ย เบจิต้า ได้ epic สองตัวนักสื่อกับเบจิต้า เราจะไป reload ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้มีอีเวนต์ด้วยทุกคน คืออะไรอ่ะ พอเท่าปะ โอ้ แอนเดี๋ยวนะ มี portal ด้วยทุกคน เอาล่ะมึง น่าจะได้เวลาไลฟ์สดเล่นเกมนี่แหละ เออแต่เดี๋ยวเราต้องใส่โค้ดอีกรอบนึงนะทุกคนนะ ผมขอใช้ใส่โค้ดก่อน แล้วก็ reroll ticket เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าต้อง reroll ตรงไหนอะ เอ่อมี teleport ปะไม่มีนะ มี area มี evolution มี raid challenge นี่ด้วยว่า trade นี่ไง สักครู่ทุกคนนะต้องรีให้มันแบบเก่งๆเนอะ เอ่อเริ่มเกมมาไม่ให้มางั้นเราต้องใส่โค้ด นั้นผมจะใส่โค้ดเป็นเจทูซ่า ซี เอช นะ พี่เจทูซ่านี่ ใส่โค้ดก่อน อ่า ต้องไป area ใหม่แล้วก็ใส่โค้ดป่ะ อ่า ไม่ไม่เจอ what โอ้ area โอ้แบบว่า map เขาใหญ่อะเนี่ยทุกคน แบบนะ ตอนนี้หาช่องโค้ดอยู่โดดได้ไหม ได้ โค้ดล่ะ แว่กว่าจะได้เล่นนี่น่าจะนานเอาเรื่องทุกคน แว่โค้ด โค้ดนี่ไง ไปแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มแล้วเราเริ่มเกมดีกว่า อยากรู้กันว่าเอฟเฟกต์เกมนี้จะสวยหรือเปล่านะครับนะ ปึ๊บผมไม่ดูตัวอย่างมาเลย เอาล่ะ ไป retrade ยังไงเราได้ตัว epic มาแล้ว เราก็ต้อง retrade เขาหน่อย เพื่อนเป็นตัวแบกต้นเกมนะ ปึ๊บ เอาเป็น เอ่อนักสื่อก่อนตัวแรก reroll rank หนึ่ง เบจิตาเว้ย damage เริ่มต้นร้อยหนึ่งเลยอะ ปึ๊บ rank two what the heck is rank ปึ๊บ อะไรอะ radiant radiant คืออย่างวะ radiant คือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ากดดูว่าไม่ได้ช่างมันเถอะ เฮ้ยนี่ไงมี Celestial มี Zenith อ๋อโอเคช่างมันเอาล่ะทุกคน มาเริ่มกันเลยดีกว่า อีกคลิป อีกคลิป เราจะเอาทันจิโร่ไปด้วย ชอบ ไป ทันจิโร่เก่งสุดในเกม กด play เลย เอาละเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า ตรงไหนตรงนี้ ปึ๊บ Planet Chapter หนึ่ง เอา เริ่มเลย Genesis เกมใหม่ เริ่มเริ่มเริ่ม เอา นั่งลงแบบทุกคนใจเย็นนะ มาแล้ว อุ้ยไอภาพสวยทุกคนก่อสวยก็สวย อ่าเริ่มเลย อยู่ไหนวะ มอน มอนอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ใช่ปะ หรือเปล่า อ๋อ มันเกิดตรงนี้ โอเค นัตสึดากุนิว อะไร what auto skip ฮะทุกคน เปิดเลย เมื่อกี้อ๋อ เอฟเฟกต์อ๋อ เป็นยันใหม่ เอ้ย สวยอยู่นะ อันนี้ตัว epic นะทุกคน นี่ โดดไป บึ้ม สวยอยู่ damage ที่ให้มานี่ก็เยอะ ถือว่าเยอะนะ แต่นี่ผมมี buff ด้วย มันน่าจะแรง มี เหมือนจะมีในส่วนของนิโรธาด้วยทุกคน เห็นปะนักสืบเหมือนเป็นไฟอะไรมืดๆไม่รู้ เบต้าตีแอร์ เออ ปกติ ใช่เหมือนมีธาตุด้วย ทันจิโร่น่าเป็นธาตุน้ำปะ ทันจิโร่อุ้ยตี เอ วี ด้วยทันจิโร่เฟี้ยวนะแต่ damage เบาไปหน่อย อัพเลย อันนี้อัพขั้นที่สองนะ damage สองร้อยเก้าสิบหก เราเปิดลองดูเปิดเอฟเฟกต์สุดปะ มีเสียงรถเด็กแว้นขออนุญาตขออภัยด้วยทุกคน นำคำกัน นี่โอ้ยก็สวยเพิ่มอัปเกรดต่อไปให้เป็นไฟล์อ๋อ เท่ ลองดูว่าเท่ไหม นะไฟล์ละอย่างนะ เป็นการตีแนวตรง อยู่แล้วนะสื่อชอบพ่นไฟ เพราะนักสื่อเป็นมังกร พ่นไฟ cooldown สี่วิ cooldown ก็นั่งเร็วเลยอ๋อแต่ผมมี buff ด้วย อันนี้ max แล้วนะสำหรับนักสื่อนะ วงก็ สี่สิบเอฟเฟกต์ก็สวยนะอืม อันนี้ผมเปิดสุดปะ มาเปิดสุดดูปึ๊บ อ่าสูงก็สวยกว่าเดิมอีก เรามาดูเบจิต้าดีไหมอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเบจิต้าผมมองตรงไหนได้บ้างตรงนี้ได้ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบจิต้าเรื่องมากว่ะ เอาทันจิโร่แล้วกัน ทันจิโร่เนี่ยเหมือนว่าเป็นตัว ตี เอ แอล อี นะเริ่มต้นเลยนะอัปเดตอัปเกรดได้นี่ ต่อไปฮะ Water Dance อ๋อไม่ได้เอาตรง อัปเกรดต่อ อัปเกรดได้มาสามสี่ขั้นเองนะอืม นะฮะอัปเกรดได้ไม่เยอะเยอะเท่าไหร่อันนี้ห้าเนอะอันแล้วนี่เบต้า เบต้าน่าเก่งแหละตามดราก้อนบอล ไอ้พวกตัวดราก้อนบอลแม่งชอบเก่ง อัปเกรด อัปเกรดอันนี้ยังไม่ งั้นผมขอแยกขายนักสืบก่อนแล้วกันนะ เบจิต้าน่าแบกไหวอยู่แหละต้นเกม เป็นการยิงอ๋อพลัง ต่อไปฮะเป็นการยิง beam ไหนขอขอดู beam หน่อยเบจิต้าขอดู beam หน่อย beam Final Flash เท่ ให้ผ่าน โอ้แต่นี้ผมเปิดกราฟิกสุดมันก็เริ่ม โอ้เริ่ม lag เริ่ม lag โทรศัพท์ไม่ได้ ไม่ได้เออไม่แรง เริ่ม lag ไม่นะเราจะวางพวกนี้ไปปึ๊บ up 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 จบด่านน่าจะได้หลายเพชรอยู่ปะผมไม่แน่ใจอ่ะผมไม่ได้ดูเลยลืมดู แต่ไม่เป็นไรเราตีตีไปก่อนตอนนี้สิบสอง wave แล้วฮะเฮ้ยเร็วนะกี่นาทีอ่ะมีมีเวลาบอกไหมอ่ะ แต่ผมว่าแป๊บๆมันเร็วมากเลยทุกคน เออทั้งเร็วเลยอ่ะ ซึ่งดีชอบมี teleport กับ spawn กับล็อบบี้ด้วยเยี่ยม ใครที่แบบ จะแพ้แล้วแบบเอ้ยกูยอมแพ้กดยอมเฟี้ยว อ๋อเด็กแว้นโอ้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 เออพี่รถแรงมากพี่เออขออนุญาตขออภัยทุกคน อยากอยากอยากให้เป็นเสียงหายเหมือนกันแหละแต่มันทำไม่ได้ อืม สิบสามแล้วน่าจะมีสิบห้า wave แหละมั้งมั้ง นี่พ่นไฟนักสืบสามารถวางได้กี่ตัว ตัวรับ epic วัด สามตัว อ๋อวางได้แค่สามตัวทุกคนจี้เดี๋ยวไม่เฟี้ยวเลย อ๋อ อ๋อนู้มุมกล้องค้าง อัปเกรดไหมโอเคทุกคน wave สิบห้าแล้วน่าจะ wave สุดท้ายหรือเปล่า แต่เร็วนะ เกมเร็ว เกมเร็วมากเลย ผมชอบมากเลย โคตรชอบเกมเร็วๆอ่ะ นี่ โอ้ยโอ้ยแต่ฮิตแต่ฮิตขึ้นแป๊บนะ ไอ show hit damage เนี่ย ไอ show max range เนี่ยไม่เท่าไหร่ show hit damage เนี่ย ค่อนข้างจะกระแหลกเลย ยิง beam สวย เฮ้ยแรงนั่นเนี่ยทำทำเป็นเล่นแรงนะทุกคนเนี่ย บีต้าเนี่ยเป็น C บวกนะ stat หมดยัง หมดแล้ว อี พี ก็เพิ่มเวลเพิ่ม อ่า ใช้เวลาไปสี่นาทีทุกคนเฮ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็วถือว่าเร็วมาก เร็วมาก ได้เพชรห้าสิบเพชรเนอะแล้วได้ถั่วเซียน กินเพื่อเพิ่มเลเวล อี เอ็กซ์ พี เอาล่ะ เรามา ลองสุ่มกันอีกดีกว่า ปึ๊บ อันนี้เอาใช้ธรรมดา อ่า มี quest เนอะเรารับ quest ก่อนแล้วกันนะ นี่ quest summon ได้แปดสิบ อันนี้ quest รายวันเนอะ summon อีกปะ quest รายวัน อันนี้ quest รายวัน รับอีก รับ อันนี้คือ Human and Social Human ก็เหมือนว่าจะต้องเป็นด่านเนอะ อ่า เป็นด่าน สองเนอะ ใช่ปะ Social เอ่อ ผมไม่รู้ว่าด่านอะไรอ่ะ อันนี้ Hollow ไม่รู้นี่คืออะไรอ่ะ Social เนี่ย ไม่รู้ ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้ด่าน Infinity อ๋อ มี Infinity ด้วยเยี่ยม ตอนนี้มี สี่ร้อยสามสิบ เพชร ซึ่งสุ่มได้ไหม ไม่ได้ ใช่ สุ่มไม่ได้ ใส่โค้ดไปหมดแล้วนะ เราไปสุ่มธรรมดาดีกว่าทุกคนมา พาไปไป let's go อยากได้ตัว เอ่อ สักตัวหนึ่ง legend หน่อย เข้ม เข้ม ดูสีก็รู้ โอกาส drop เอ้ยผมไม่ลืมดู rate drop เลย rate drop เท่าไหร่วะ เพิ่ม rate drop rate drop คลิก unit here legend legend อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ epic อยู่ที่ สิบสองจุดสี่เก้า อันนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวแรตัว rare ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ epic ตั้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย และและ mythic อะขอดู mythic ศูนย์จุดห้า เฮ้ย ถือว่าเยอะทุกคน มีโอกาสเยอะ เยอะอยู่นะ แต่เราก็มีโอกาสเยอะนะ ต้องเกือบเกือบหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอๆกับ legend เลยอะ เรียบร้อย epic การะ ลงศพทราย เฮ้ย epic มารัว รอ ไอ้รอเนี่ยน่าจะเก่งทุกคน คือผมแบบ เดา unit มีรอ เนี่ยเก่งจริงมากมันไง damage อุ้ย วงใหญ่นะ แต่นักสื่อวงใหญ่กว่ามีเอ่อทุกอย่าง เพิ่มวงเพิ่ม attack เอาล่ะ เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อ Anime Genesis นะนะก็ถ้าว่างอาจจะมารีวิว อันนี้เป็น Mythic Red Power คืออะไรวะ ช่างเถอะนะฮะ ถ้าเรามีโอกาสเราอาจจะกลับมานั่งเล่นกันต่อนะครับนะ ถ้าผมมีเวลามากมากพอนะฮะเนื่องจากว่าตอนนี้เวลาไม่ค่อยมี มหาลัยก็วุ่นๆแล้วนะฮะ เอาไว้ประมาณนี้สำหรับ Anime Genesis บอกเลยว่าเกมคนไทยบอกเลยดีมาก ลองมาเล่นกันดูนะฮะ เดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าทุกคนบายจ้ะ บาย